กรุงเทพมหานครของกลุ่มกปปสนะครับส่งผลกระทบต่อการเดินทางของคนกรุงเทพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหลายคนหันไปเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินนะครับทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปสำรวจพบผู้ปกครองรายหนึ่งนะครับปกติเขาจะใช้วิธีการเดินทางด้วยรถส่วนตัวนะครับไปส่งลูกไปโรงเรียนในช่วงเช้าแล้วก็ไปรับกลับในช่วงเย็นนะครับแต่ในภาวะการเช่นนี้เขาเปลี่ยนวิธีการเดินทางใหม่ด้วยการไปรับส่งลูกของเขานะครับด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นรถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดินชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคิระกิตธนโสภา
การรับส่งนักเรียนที่โรงเรียนอยู่ในพื้นที่การชุมนุมเป็นไปด้วยความยากลำบากมากขึ้นหลังการชัตดาวน์กรุงเทพมหานครเพราะมีการปิดการจราจรในถนนหลายสาย พันสินเพชรต้องเปลี่ยนแผนการรับน้องชีด้าวัย6 ขวบที่โรงเรียนตั้งอยู่ในย่านสุขุมวิทจากเดิมที่ผู้ปกครองจะไปรับไปส่งด้วยรถยนต์ส่วนตัวแต่ในตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นใช้รถไฟฟ้าใต้ดินแทน
อ๋อพอดีทุกครั้งก็อาม่าเขาไปรับเอารถส่วนตัวไปวันนี้พอดีเขาเข้าไม่ได้เขาเลยให้พี่ไป
อ๋อ
จ้ะ
แล้วอย่างนี้มันเดินทางลำบากใช่ไหมพี่
วันนี้ก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่าพี่ต้องเดินจากสุขุมวิทอะ เดินเข้าไปเกือบถึงหน้าโรงเรียนเขานะทุกครั้งต้อง
อือฮึ
ลงจากตรงขึ้นจากตรง ไอ้ใต้ดินนะจะนั่งมอไซค์เข้าไปนะจ๊ะแต่วันนี้เดินเข้าไป
อืม อือฮึ
เกือบถึงหน้าโรงเรียนก็ต้องออกล่วงหน้านะทุกครั้งที่จะออกแบบ2:30อย่างนี้แต่ไปพี่ออก2 โมงอะจากสีลมมา
อืม
รับน้องอะจ้ะ
อืม ในส่วนของโรงเรียนก็ได้เลื่อนเวลาเลิกเรียนให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพื่อลดความแออัดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนและเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน การเดินทางทั้งไปและกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียนของน้องชีด้าจึงต้องเผื่อเวลามากขึ้นจากเดิมอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงและยังต้องเปลี่ยนสถานีที่จะลงเนื่องจากสถานีที่ใกล้บ้านอยู่ในละแวกที่มีการชุมนุม ทำให้รถของผู้ปกครองไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่เพื่อรับส่งได้ทำให้เสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมพี่เลี้ยงของน้องชีด้าจึงอยากให้เหตุความวุ่นวายต่างๆยุติโดยเร็ว
ไม่รู้วันไหนจะ อาม่าก็จะไปรับได้
อืม
อยากให้มันสิ้นสุดเร็วๆนะ
เคลียร์ๆหน่อย
มันไปมาลำบาก
ส่วนรถไฟฟ้า MRT ที่มียอดผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากอยู่แล้วในช่วงเวลาเร่งด่วนและยิ่งเพิ่มมากขึ้นหลังมีการชัตดาวน์กรุงเทพมหานคร MRT จึงเพิ่มบุคลากรเพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเต็มกำลังและเสริมจุดให้บริการออกบัตรโดยสารนอกห้องออกบัตรโดยสารสำหรับสถานีที่มีผู้โดยสารหนาแน่นอย่างสถานีอโศกซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางไปรถไฟฟ้า BTS ได้สำหรับคนที่ทำงานในย่านใจกลางเมืองนอกจากนี้ยังแนะนำให้ผู้โดยสารใช้บัตรโดยสารในการเดินทางแทนการใช้เหรียญโดยสารหรือเติมมูลค่าในบัตรโดยสารประเภทเติมเงินให้เพียงพอก่อนการเดินทางเพื่อลดความหนาแน่นและเวลาการเดินทางในห้วงเวลาที่กรุงเทพยังเผชิญกับความวุ่นวายจากสถานการณ์ทางการเมืองการเดินทางด้วยบริการระบบขนส่งสาธารณะประเภทรางจึงกลายเป็นรูปแบบการเดินทางที่ทำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการปิดถนนชุมนุมของกลุ่มกปปส.
เฉพาะการให้บริการของรถไฟใต้ดิน จากเดิมที่มีผู้ใช้บริการเกือบ 300,000 คนต่อวัน แต่ในช่วง 2 วันที่ผ่านมาหลังชัตดาวน์กรุงเทพทำให้มียอดผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นกว่า20%ทำให้ผู้บริการจึงต้องเพิ่มความถี่ในการวิ่งรถทั้ง 19 ขบวน เพื่อรองรับกับผู้โดยสารและให้ได้รับความสะดวกมากที่สุด อาคิระกิตธนโสภา NBT News Focus